ทำไมเราไม่เป็นคนไทยที่ผลิตนวัตกรรมทำไมคนไทยมันจะคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอแล้วเรารู้ว่าจริงๆมันมีเทคโนโลยีที่เป็น self-cleaning อยู่แผ่นที่มันทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ตอนช่วงเนี้ยเราจะช่วยคนไทยก่อน เราจะโฟกัสไปที่ทำยังไงก็ได้ให้จุดสัมผัสร่วมเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีแผ่นสะอาดหรือแผ่น Z-touch เพื่อว่าเป็นการปกป้องให้คนไทยพ้นโควิดทำไมคุณไม่ทำราคาให้สูงผมบอกว่ามันไม่ใช่เราไม่ควรจะหากินกับความทุกข์ของคนอื่นเราควรจะส่งสิ่งดีๆเนี่ยให้คนไทยได้ใช้กันทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยทำเกี่ยวกับบริษัทฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วเราก็มีความรู้เรื่องของไวรัสและแบคทีเรียเพราะว่าพวกฮาร์ดดิสก์เองเนี่ยมันจะค่อนข้าง sensitive ถ้ามันมีพวกฝุ่นแบคทีเรียคราวนี้เนี่ย เราก็เห็นว่าเฮ้ยพอมันมีช่วงโควิดมา แล้วเรามีความรู้ตรงนี้เราน่าจะมาพัฒนานะครับสิ่งใหม่ๆให้กับคนไทย โดยเฉพาะเป็นเครื่องฆ่าเชื้อแล้วก็มาก่อตั้งบริษัท Live Clean ทุกวันนี้เราไปที่ไหนเนี่ยไม่ว่าจะไปเดินตามจุดต่างๆนะครับห้างร้านนะครับหรือที่ต่างๆเนี่ยเราจะคนเอาคนมายืน standby แล้วก็มานั่งเช็ดน้ำยาตลอดเวลา เราก็เห็น pain point แล้วเรารู้ว่าจริงๆมันมีเทคโนโลยีที่เป็น self-cleaning อยู่ นะครับหรือว่าที่เมืองนอกเนี่ยในในห้อง clean room เนี่ยก็จะเป็น self-cleaning antimicrobialpad ก็คือแผ่นที่มันทำความสะอาดตัวเองได้ ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีทำไมในเมืองไทยมันไม่มีนวัตกรรมออกมาเลย หรือมันผ่านมาโควิดจะปีนึงแล้วเนี่ยนะครับเราอยู่กับมันแต่ทำไมไม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาวันนี้เป็นยุค New Normal แล้วอยู่แล้วเรามีความรู้ตรงนี้แล้วเราบังเอิญอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่าย เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับไวรัสและแบคทีเรีย ทำไม เราไม่ทำ product ล่ะ ทำไมเราไม่เป็นคนไทยที่ผลิตนวัตกรรมทำไมคนไทยมันจะคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ถามเรื่องการทำงาน ง่ายๆเลยคือชั้นบนเนี่ยมันเป็นเหมือนหลุมดำ เมื่อไหร่ก็ตามที่มือเราเนี่ยจับแผ่น Z-touch มือเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย ความชื้นและละอองพวกไวรัสแบคทีเรียเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบความชื้นมันมาจับบนแผ่น Z-touch ปุ๊บนะครับน้อง Z-touch เนี่ยก็จะทำการหลุมดำเนี่ยทำให้มันตกลงไปชั้นล่าง ก่อนที่ระบบของการฆ่าเชื้อพวกไอออนเนี่ย จะทำการฆ่าเชื้อซึ่งตัวนี้มันถูกพัฒนามาถ้าเทียบกับแผ่นทองแดงเนี่ยมันเร็วกว่าแผ่นทองแดงสองร้อยสี่สิบเท่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มือไปจับหรืออะไรก็ตามที่เราทัช เชื้อจะไม่คาบนพื้นผิวมันจะถูกดูดปุ๊บ ลงไปแล้วก็ฆ่า ตรงนี้คือจุดเด่น Z-touch เนี่ยจริงๆต้องบอกหลายคนอาจจะเฮ้ยแผ่นฆ่าเชื้อฉันไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์แล้วสิไม่ใช่ นะครับเพราะยังไงแอลกอฮอล์ก็จำเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าง่ามมือกับหลังมือมันฆ่าเชื้อไม่ได้แต่ Z-touch เนี่ยมันมาเพื่อเป็นทางออกสำหรับจุดสัมผัสร่วมอย่างระวางมือถือเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าโต๊ะสะอาดหรือเปล่า ตรงนี้ pain point เลยโต๊ะนี้มีไวรัสหรือเปล่าเนาะกลายเป็น panic กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากลายเป็นว่า alert ไปเอง แต่ถ้ามีน้อง Z-touch ฉันกล้าวางเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานของเขาจะต่างแอลกอฮอล์คือการทำความสะอาด แมสคือการที่เราหน้ากากเนี่ยทำให้กระจายตัวเชื้อไม่กระจายรอบ แต่ Z-touch คุณสมบัติของมันเลยเนี่ยคือการที่ว่ามัน self-cleaning ตัวเองทำความสะอาดตัวเองตลอดเวลา หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเราไปติดตามจุดสัมผัสร่วม จุดนี้จะสะอาด สะอาดตลอดเวลา ตอนนั้นน่ะเราไปติดตั้งที่ไทย พี บี เอส นะครับ เพจหมอเวรเนาะเขาลงเลยว่า ไอ้นี่มันคืออะไร คนไม่เคยเห็น ลงมาข้างล่างเต็มเลย โกหกหลอกลวงประชาบ้านหลอกอีกแล้วเราจะต้องโทรไปหาเพจหมอเวร พี่ครับมันทำได้จริงแอดมินให้คุยกับคุณหมอปรากฏว่าเราเอา Data ให้ดูทั้งหมดเฮ้ยทำได้จริงเขาแก้ให้เราหมดเลย ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราเริ่มเป็นที่รู้จักได้ยังไงเราก็ไป test ตัวเนี้ยกับเมืองไทยอย่างสถาบันพระจอมเกล้าอาจารย์น่ารักมาก ครั้งแรกที่อาจารย์เห็นเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออาจารย์ชอบอาจารย์ทดลองเลยเห็นกระตาพอ test กับแบคทีเรียอยู่ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฆ่าได้มากกว่าตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เอาผลตรงนี้มาคุยกับ เอ โอ ที ท่านผอเปิดรับมาก เราอธิบายเทคโนโลยีให้ฟัง ท่านผอแบบว่าเข้าใจเมืองนอกเขาใช้แล้วและสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นด่านแรก เนาะจุดสัมผัสร่วมเนี่ยน่าจะมีมาตรการป้องกันเราไปนำเสนอเจ้าอื่นแล้วแล้วเราก็บอกเนี่ยเราทำที่สุวรรณภูมิ โอ้โหฟ้าเปลี่ยน โลกเปลี่ยนเลยการรับฟังมากขึ้น การเข้าใจมากขึ้น เนาะเพราะว่าอะไรแบรนด์เราไม่ดังอยู่ๆเราไปเสนอลิฟคลีนขอเข้าพบ มันยากมาก และจนตอนเนี้ยตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ย ต้องบอกว่า growth rate แบบสูงขึ้นแบบจนตกใจเกินกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศเขาไปเห็นสุวรรณภูมิเขาโทรมาเลยมีฮังการีเนาะมีสโลเวเนียมีโรมาเนียโทรมา เฮ้ยอยากได้ไออยากได้ไอเนี้ยอยู่ทำให้ไอหน่อยเพราะว่าจุดสัมผัสของเขาเนี่ยมี pain point มาก ล่าสุดเขาบอกเขากำลังจะไปเสนอตัวเวียนนา airport ใช้ Z-touch นี่แหละ นะครับแล้วก็มีทางอเมริกาบริษัท Torchwood โทรมา อยากเอา Z-touch นะครับไปให้ดิสนีย์แลนด์แล้วก็หลายๆที่แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยว่าพอตอนนี้คนเริ่มรู้จัก Z-touch มากขึ้น เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า พอเจ้านี้ไปเห็นที่สุวรรณภูมิอ่ะเจ้าเห็นนี่เห็นที่ไทย พี บี เอส เจ้านี้เห็นที่เราติดที่ตึกสกายตึก เอ เอ นุเทค มันก็กลายเป็นปากต่อปาก บอกต่อกันจุดหนึ่งที่ทำให้เราไปเร็วด้วยเนื่องมาจากวูฟเขา announce ตัวเองว่าสโมสรเขามีการใช้นาโนเทคโนโลยีต้องบอกไม่ใช่ของเรานะ แต่เขา announce ตัวเองว่ามีการใช้นาโนเทคโนโลยีตามจุดสัมผัสร่วมไม่ว่าจะเป็นห้องพักนักกีฬา ห้องพักอะไรหมด ไทยพรีเมียร์ลีกใช้ และมีการโปรโมทว่าเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันมีจริง โอ้โหเรา reference เลย เพราะว่ามันเป็นนาโนเทคโนโลยีเหมือนกัน นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ได้คุยกับสโมสรบุรีรัมย์ เนาะเราก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยใช้ระดับเดียวกับพรีเมียร์ลีก เนาะเอานวัตกรรมตัวนี้ไปใช้เลย นะครับและยิ่งบุรีรัมย์เนี่ยจะมี เอ เอฟ ซี Champions League เนาะต่างชาติมาเฮ้ยมาตรฐานไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก ก็เป้าหมายปีนี้ที่ตั้งไว้นะครับก็คืออยู่ที่สามร้อยล้าน โดยที่เราคิดว่าตอนช่วงเนี้ยเราจะช่วยคนไทยก่อน นะครับเราจะโฟกัสไปที่ทำยังไงก็ได้ให้จุดสัมผัสร่วมเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีแผ่นสะอาดหรือแผ่น Z-touch นะครับเพื่อว่าเป็นการปกป้องให้คนไทยพ้นโควิด มีหลาย ๆ เคสที่เกิดโควิดจากการจุดสัมผัสร่วมเราก็อยากให้ตัวเนี้ยตัวแผ่นน้องแผ่น Z-touch เนี่ยเป็นทางออกหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้รวมถึงหลาย ๆ เจ้าที่ว่ามี pain point ว่าต้องมาเปิดประตูตลอดเวลา เนาะค่าแอร์ค่าอะไรพวกเนี้ยมันเยอะอยากให้น้อง Z-touch อ่ะได้ช่วยเขาบรรเทาเขาตัวนี้ถ้าเทียบราคาตลาดกับต่างประเทศเนี่ยเราถูกกว่า สามถึงสี่ เท่าหลายคนบอกว่าในเมื่อคุณเป็น sole distributor ทำไมคุณไม่ทำราคาให้สูง ผมบอกว่ามันไม่ใช่ เราไม่ควรจะหากินกับความทุกข์ของคนอื่นเราควรจะส่งสิ่งดีๆเนี่ยให้คนไทยได้ใช้กันทุกคน แล้วก็ปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยมาเกินฝันแล้ว วันที่เซ็นกับมาซูมาหรือว่าวันที่เราได้ deal contract วันที่เราลาออกจากงานมันคือมันคือคือเกินฝันแล้ว ที่เหลือขอให้มีความสุขดีกว่า